สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พามาชมดอกไม้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าชื่ออะไรนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นสีขาวกับสีม่วงอ่อนเนาะ ค่ะ เหมือนกับว่าเป็นดอกไม้ที่เกิดจากธรรมชาติเนาะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ประดับ เอามาปลูกแล้วก็เป็นดอกไม้ประดับได้อย่างสวยงาม เขาออกดอกเยอะมากค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ข้างบ้านเขาปลูกไว้เป็นดอกไม้ประดับนะคะอยู่จุดหนึ่งของรั้วบ้านเนาะ สวยงามจริงๆ ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ เห็นแล้วก็สดชื่นเนาะมาชมใกล้ๆค่ะคุณผู้ชม คงจะเป็นคนละต้นล่ะค่ะคิดว่า อีกต้นหนึ่งก็เป็นสีขาว อีกต้นหนึ่งก็เป็นสีนี่แหละ สีม่วงอ่อน จะเรียกว่าชมพูแก่ก็ได้เนาะ สวยงามมากค่ะออกเยอะมากเลย เดี๋ยวจะจับดูว่า ใช่ไหม เออใช่จริงๆด้วย สมมติว่ากิ่งนี้ก็คือมีแต่สีขาวนะคะ แล้วก็ จะดูว่าหนึ่งกิ่ง อ๋อไม่ใช่คุณผู้ชม เออใช่ใช่ใช่ beautiful ก็จะดูว่าหนึ่งกิ่งเนี่ยมันผสมกันไหมอ๋อคุณผู้ชมคะ มันมีทั้งขาวแล้วก็สีชมพูอยู่ในต้นเดียวกัน อ๋อ มันไม่ใช่คนละต้นเลยค่ะแค่กิ่งหนึ่งเนี่ยมีทั้งสองสี โห สุดยอดเลย ออกมาแบบ สวยงามมากโอ้ยดกมาก ดกมาก เนี่ยเขาก็เกิดตามธรรมชาติเลยค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกไว้เนี่ยตามรั้วนะคะ ฝนตกมานะคะ ก็จะแบบบานสะพรั่งนะคะ หน้าบ้านนะคะ ปลูกเยอะก็สวยเยอะค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอให้สดชื่นสดชื่นมีความสุขกับการชมดอกไม้นะคะ ขออภัยด้วยไม่ทราบว่าเป็นดอกอะไร ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนกับดอกไม้สวยๆนะคะ Have a nice day ขอบคุณค่ะ บาย